Checklist พัฒนาการทั้ง สี่ ด้านของเด็กวัย เจ็ดถึงเก้า เดือนสำหรับพัฒนาการกล้ามเนื้อมัดใหญ่เนี่ยนะคะ จะเป็นพัฒนาการที่ก้าวกระโดดเลยค่ะ เด็ก เจ็ด เดือนเนี่ยนะคะ เขาจะเริ่มสามารถนั่งโดยที่ไม่ต้องพิงใครได้แล้วค่ะ เด็ก แปด เดือนก็จะเริ่มคลาน และเด็ก เก้า เดือนจะสามารถเหนี่ยวตัวจากนั่งขึ้นมาเกาะยืนได้แล้วค่ะ ส่วนกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ เขาจะสามารถหยิบของชิ้นเล็ก ๆ ได้มากขึ้นค่ะสำหรับพัฒนาการทางด้านภาษานะคะ เขาจะออกเสียงพยัญชนะได้เยอะมากขึ้น อย่างเช่นจ๊ะจ๊ะหรือว่าหม่ำหม่ำค่ะ ส่วนพัฒนาการทางด้านสังคมนะคะ วัยนี้จะเริ่มกลัวคนแปลกหน้าแล้วล่ะค่ะ แล้วก็ยังชอบเล่นเลียนแบบด้วยค่ะ อย่างเช่นทำท่าเลียนแบบถือหูโทรศัพท์แบบนี้นะคะ แล้วก็เขาจะชอบเล่นจ๊ะเอ๋ด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่อยากจะกระตุ้นพัฒนาการนะคะ ก็ทำได้ง่ายๆค่ะ ถ้าเกิดว่านั่งได้ไม่มั่นคง ก็ช่วยจัดขาให้น้องทรงตัวได้ดีขึ้นค่ะ ในกรณีที่น้องยังคลานแล้วติดขานะคะ ก็เข้าไปช่วยจับขาจัดท่าทางที่ถูกต้องบ่อยๆค่ะ น้องก็จะเริ่มทำได้ค่ะ ในวัยนี้เราสามารถที่จะกระตุ้นด้านสังคมได้ดีมากทีเดียวนะคะ ลองเล่นจ๊ะเอ๋กับเขาสิคะ เขาจะสนุกมากๆเลยล่ะค่ะ แถมเขายังชอบเลียนเสียงหรือทำท่าเลียนแบบเราด้วยค่ะ อย่างเช่นบ๊ายบาย ส่งจูบหรือว่าทูจ้า เขาจะเก็บข้อมูลแล้วก็ทำตามได้ค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมเรื่องนิทานค่ะ นิทานเป็นอุปกรณ์ที่ดีมากเลยนะคะ ที่จะช่วยกระตุ้นพัฒนาการทางด้านภาษาของลูกน้อยค่ะ ในกรณีถ้าเกิดว่าน้องอยู่ในวัย เจ็ดถึงเก้า เดือนแล้ว แต่ยังไม่สามารถพลิกคว่ำพลิกหงายได้ หรือว่านั่งแล้วเอนไปมาต้องคอยพิงอยู่แบบนี้ อาจจะเป็นสัญญาณว่ากล้ามเนื้อมัดใหญ่ไม่ค่อยแข็งแรงแล้วนะคะ หรือว่าในกรณีที่เราพยายามจะเล่นกับน้อง แต่น้องไม่มีปฏิสัมพันธ์โต้ตอบเลย อันนี้ก็ดูผิดปกติค่ะ ถ้าเราลองกระตุ้นสัก หนึ่งถึงสอง เดือนแล้วยังไม่ดีขึ้น หมอแนะนำให้พาไปพบแพทย์ค่ะ หากคุณพ่อคุณแม่มีข้อสงสัยเพิ่มเติม ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันหมอคู่คิดแล้วสอบถามคุณหมอคุณพยาบาลได้ตลอดเวลาเลยนะคะ